คำอ่ามันจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ อาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะใกล้เคียงประมาณนี้เข้าใจไหมครับวิธีการค้นหาข้อมูลใน Google นะครับหรือ เราสามารถนำรูปภาพค้นหารูปภาพได้ไหม
ได้
ได้นะครับนักเรียนก็เอารูปภาพเนี่ยลากรูปภาพมาไว้ในช่องค้นหาเลยนะครับหรือจะค้นหาโดยวิธีการ พิมพ์ด้วยเสียงใช่ไหมครับอ่านักเรียนเห็นรูปไอคอนตรง ตรงช่องค้นหาไหมที่มันเป็นรูปไมค์
เห็นแล้วเห็น
กดรูปไมค์เสร็จแล้วก็มันจะขึ้น pop-up ขึ้นมาว่าอนุญาตอ่า อ่าก็คือตรงนี้มันพูดตามที่ครูพิมพ์อ่าตามที่ครูพูดมันก็พิมพ์ตามเห็นแล้วมันก็ค้นหาเห็นไหมเออเห็นไหมครับวิธีการค้นหาเนี่ยเร็วมากนะครับหรือที่เขาเรียกว่าอะไร Google Google อะไร
Google
Assistant ใช่ไหม
ใช่
เออค้นหาแบบรวดเร็ว เปิดปุ๊บพูดมาค้นหาตามที่เราต้องการประมาณนี้อันนี้คือวิธีการสืบค้นหาข้อมูลนะครับโดยใช้คำและ keyword ที่เราต้องการเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์นะครับอ่ะต่อมา มาดูครับประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตอ่าประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนั้นมีมากมาย นะครับเมื่อมีประโยชน์ก็มี โทษใช่ไหมครับอ่ะบอกประโยชน์มาคนละหนึ่งหนึ่งอย่าง ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต หนึ่ง
ผมก่อนผมก่อน
เอาเราเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
สื่อสื่อสารครับสื่อสาร
อ่าสื่อสารข้อมูลติดต่อ
ค้นคว้าข้อมูลครับ
พิมพ์ อ่าค้นหาข้อมูลที่เราต้องการ
ค้นคว้าค่ะ
ค้นคว้า ค้นคว้าอ่าแฟรงค์
คุ้นขัว
อ่าดูหนังฟังเพลงหรือบันเทิง
เฮ้ยบอกแม่งกล้องไปโอ้ย
เช่นอะไร
เรื่องหูเอาว่า
เพื่อการศึกษาได้ไหมใช้เรียนใช้สอนได้ไหม
ได้
ได้นะครับประโยชน์มันมีเยอะแยะนะครับเช่นหนึ่งสามารถค้นหาและเข้าถึงข้อมูลโดยผ่านเว็บไซต์ต่างๆได้ เว็บไซต์มีเยอะมากมายนะครับที่เป็นเว็บไซต์บริการดูหนังฟังเพลงสืบค้นข้อมูลใช่ไหมครับสองครับสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร นะครับเช่น ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อีเมลอ่ะไปหากัน แต่ทุกวันนี้เป็นไงครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลใช่ไหม Facebook อ่าแต่ Facebook อะไรพวกนี้มันก็ต้องใช้อีเมลใช่ไหมครับในการสมัครดังนั้นอีเมลก็ถือว่าเป็น กุญแจเป็น key สำคัญในการ login บัญชีเข้าใช้งานของ ของเว็บไซต์ระบบต่างๆอ่านะครับ หรือสามารถติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารจากอะไรครับ จากทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วนะครับเราต้องการติดตามเว็บไซต์ไหนเราก็ไป follow ไว้ครับ follow ติดตาม เวลาเขาลงอะไรปุ๊บมันก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่เว็บเราหรือไลน์ส่วนตัวเฟซส่วนตัวเราให้เราทราบนะครับสามารถติดประกาศข้อความต่างๆที่ต้องการนะครับประกาศให้ผู้อื่นทราบนะครับสังเกตว่าเวลาเราโพสต์ลง Facebook เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเขาก็จะทราบข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วยิ่งมีการแชร์ไปต่อต่อต่อเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็จะทราบด้วยไหมมันก็รวดเร็วนะครับอ่าต่อมาซื้อสินค้าบางอย่างก็ต้องผ่านเว็บไซต์ครับ สั่งซื้อของออนไลน์ใครเคยสั่งซื้อของออนไลน์เออนะครับเห็นไหมยิ่งเวลาจ่ายเงินเป็นไงครับ บางทีไม่จำเป็นต้องมาจ่ายที่ของมาแล้วจ่ายใช่ไหมแต่เพื่อเป็นการป้องกันว่าของมันมาจริงไหมเออมันน่าเชื่อถือไหมบางทีเราโอนไปแล้วเนี่ยก็หายเงียบก็มีนะครับ ของไม่มาของไม่ตมาไม่ตรงปกที่เราต้องการอย่างเงี้ยเออนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ดูความน่าเชื่อถือของเว็บนั้นอ่ามันมีคนรีวิวมีคนไปซื้อแล้วคอมเมนต์คอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับอ่าเราค่อยตัดสินใจนะอ่าสิ่งสำคัญเวลาเราซื้อของต้องดูที่เขาเรียกว่าอะไรการประกันอ่ะอ่ามันมีระยะเวลาประกันไหมเวลาเสียมาซ่อมเสียมาเนี่ยซ่อมฟรีอะไรนะครับอ่าสิทธิพิเศษต่างๆนะครับสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นได้อย่างทั่วโลกกว้างขวางนะครับ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดนะขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็ติดต่อสื่อสารกันได้เลยนะครับคุยกันผ่านหน้าผ่านตาใช่ไหมครับเห็นรอยยิ้มเห็นบรรยากาศจากอีกมุมหนึ่งอีกซีกโลกเนี่ยเห็นไหมก็หลักๆก็ประมาณนี้แต่มันก็จะมีเยอะนะครับหรือใช้ในการจัดการศึกษาเล่าเรียนก็ได้นะครับนี่คือประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะครับโทษของมันมีไหมครับ มีนะครับโทษของอินเทอร์เน็ตหนึ่งเลยวิวหนึ่งคือ
เสียค่าใช้จ่าย
ข้อมูลเสียหาย
อ่าบางทีข้อมูลที่ลงไปในอินเทอร์เน็ตแต่ถ้าไม่เป็นความจริงถ้าเราเอามาเผยแพร่เอามาบอกต่อมาใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดสื่อสารกันเข้าใจผิดทำให้เป็นไงครับเกิดผลเสียต่อเราต่อบุคคลอื่นด้วยไม่เป็นความจริงใช่ไหมอ่าสอง อ่าโดนนะครับ ขโมยข้อมูลส่วนตัวเอาไปใช้งานในอ่าในทางที่ไม่ดีนะครับในทางที่ไม่ดีนะครับ เช่นไปทำอะไรครับ ไปโจรกรรมข้อมูลแต่จริงๆไม่ใช่เราแต่เขาเอาประวัติส่วนตัวเราไปแอบอ้างใช่ไหมครับว่าคุณได้รับพัสดุค้างนะคุณต้องเอามาจ่ายโอนมาบัญชีนี้อะไรเงี้ยทำให้เราหลงเชื่อใช่ไหมครับ ก็โอนไปก็ผิดอ่านะครับตกเป็นเหยื่อนะครับต่อมาถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตมากเกินไปอาจทำให้เสียการเรียน <laughs> เสียการเรียนไม่มีสมาธินะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมใช่ไหมเล่นมากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับอดหลับอดนอน สมองฝ่อข้าวไม่ได้กินนะครับไม่มีสติไม่มีสมาธิหัวร้อนหัวร้อนไหมนี่หัวร้อนนะครับต่อมาข้อมูลบางอย่างไม่จริงควรตรวจสอบก่อนตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นจริงน่าเชื่อถือไหมก็เหมือนที่วิวบอกนะครับมีข้อมูลที่เป็นอันตรายเผยแพร่ปริมาณมากมีทั้งจริงไม่จริงใช่ไหมครับบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับดังนั้นเราต้องกลั่นกรองใช่ไหมครับกลั่นกรองให้มันดีถี่ถ้วนก่อนที่จะเอาไปเผยแพร่บอกต่อนะครับอินเทอร์เน็ตเป็นระบบอิสระทำให้การควบคุมนี่เป็นไงครับได้ยากมากยากมากนะจะบังคับไม่ให้เข้านั้นเข้านี้มันก็ยากใช่ไหมครับยังไงยังไงมันก็เข้าได้อยู่ใช่ไหมครับเออบังคับไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้โอ้บังคับยากมากอินเทอร์เน็ตนะครับนี่คือผลเสียหรือโทษของการใช้อินเทอร์เน็ตโดยรวมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำผิดมันก็มีบทลงโทษหรือเขาเรียกว่าพรบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับควบคุมคุ้มครองเราอยู่นะครับเช่นเอาภาพเพื่อนไปตัดต่อไปลงคลิปโดยไม่อนุญาตหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายในทางที่ไม่ดีโพสแอบอ้างอะไรเงี้ยมันก็มีพรบคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันบทต่อๆไปซึ่งเราจะมีอยู่แล้วนะครับอ่าประมาณนี้อ่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคาบหน้าเราจะขึ้นเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตระบบเครือข่ายควรใช้งานอย่างไรเพื่อให้มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับเข้าใจไหมครับโอเคตอนนี้ให้นักเรียนทำงานที่ครูสั่งใน Google Classroom ให้เรียบร้อยตรงไหนไม่เข้าใจก็ถาม
ครับผมส่งไปแล้วได้ครับ
ครับ อะไรนะครับ
ผมเฮ็ดเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็กดส่งเลย
ส่งไปแล้วครับ
โอเคครับแป๊บเดียว
เดี๋ยวครูจะครูจะตรวจให้ดู
ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงไหนเดี๋ยววะช่วงนี้มันนี่ขึ้นอยู่